สวัสดีค่ะ <coughs> เฮ้ยยังเข้าตา สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วจ้า เดี๋ยวขอติดไมค์ก่อน ติดไมค์ก่อน สวัสดีทุกๆคนค่ะ มาพูดคุยกันจ้ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่อยู่ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ วันนี้อากาศดีดีพี่น้อง อากาศดี ช่วงนี้อากาศดีเสมอค่ะ เพราะว่าแดดออกเนาะ มันเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้วพี่น้องคะ เมื่อวานนี้ ไปรับชุดเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเนาะ ก็ไปแวะอยู่ล่ะ ห้างขายของพวกอุปกรณ์ทุกอย่าง อุปกรณ์ก่อสร้าง อุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์อย่างทุกอย่าง ก็เมื่อวานนี้ไปได้รถไถ รถไถมือมาพี่น้อง ราคา1,000กว่าโครน มันก็บ่ใหญ่ดอกค่ะ น้อยๆ แต่ว่ามันก็พอประมาณนั้นนะ เพราะว่าบ่ได้ปลูกผักเป็น <coughs> ประจำเนาะ ก็เฮ็ดเป็นงานอดิเรกพี่น้อง เฮ็ดเล่นๆหัวๆไปอะนะ ก็พอได้มาไถ แต่บ่ต้องเสียเวลามาขุดมาถางเอานะ ถางมือมันปวดหลังเนาะ แฟนก็ไปหาซื้อมาให้ ได้มาแล้วเมื่อวานนี้ ยังบ่ทันได้ลองอยู่จ้ะ <laughs> เมื่อวานนี้เอามอเตอร์เรือ ใส่เรือคือเก่า แฟนก็ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน <coughs> น้ำมันเปลี่ยนถ่ายนี่ปีหนึ่งเปลี่ยนทีหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้เปลี่ยนแล้ว เพิ่งเปลี่ยนเมื่อเช้านี้ แล้วก็เอาลงคือเก่า เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นั่นน่ะ เห็นบ่ น่ะ นั่นน่ะเรือน้อย นั่นน่ะ คือ <coughs> เอิ้นหยังวะ สาวไทยเอิ้นมอเตอร์เรืออันนั้นน่ะ เครื่องแล่นเรือ <coughs> เอาขึ้นมาช่วงนั้น น้ำแข็งจากทะเลมันละลายมาก้อนใหญ่ มันก็พัดมาตามน้ำนะ มาถืกเรือ มาโดนเรือ เพราะว่ามันหนักเนาะ หนักก็เลยเอาขึ้น เอาขึ้นแล้วก็เพิ่งเอาลงเมื่อเช้านี่ มันอากาศมื้อนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ แดดออกเห็นบ่ เอารองเท้าไปเปลี่ยนนำ รองเท้าที่ว่ารองเท้าซื้อมาที่จะใส่แต่งงานน่ะนะ คู่ละ 1,000 กว่าโครน <laughs> แพงชิบหาย เป็นรองเท้าคู่แรกที่ซื้อแพง แพงชิบหายเลย <laughs> แต่มันก็ต้องซื้อนะ เพราะว่าเฮาต้องใส่อะนะ ซื้อแล้วก็เก็บเอาไว้ใส่ในโอกาสหน้านำ เอาไปเปลี่ยน เอามา มันคู่น้อยไป คู่น้อยไป ตอนใส่ลองมันก็ใส่ได้นะ แต่ว่ามันก็เจ็บเท้าเวลาเดิน แล้วก็อีกคู่หนึ่งมันคู่ใหญ่กว่าแค่เซนเดียว เซนเดียว คือรอบแรกที่เอามา มัน 5 เคิ่งพี่น้อง เบอร์ 5 เคิ่ง ก็ไปเปลี่ยนเอาเบอร์ 6 เพราะว่ามันเป็นเบอร์ 5 เคิ่ง แล้วก็กระโดดไปเบอร์ 6 เลย แม่นบ่ล่ะ เบอร์ 5 เคิ่งนี่ คับพี่น้อง คับนิ้ว คับไปเบิด พอเบอร์ 6 หลวมอีกบัดทีนี้ โอ้ย จักกะแนวไหนโดะ เบอร์ 6 มาหลวมอีก บัดทีนี้ก็หลวมบ่หลายแล้วค่ะ แต่ว่าคันว่าใส่ตีนเปล่าจั่งซี้ เวลาย่างส้นมันก็หลุดอยู่หั้นนะ ก็เลยจะต้องใส่แบบว่า ใส่ถุงน่องทับสองชั้น แล้วก็เอาสำลียัดตรงข้างหน้า ยัดตรงข้างหน้า ตรงนิ้วนะ หน่อยหนึ่งก็ใส่ได้ งึดเจ้าของ เพราะว่าสาวไทยนี่จะเป็นคนตีนบวมพี่น้องค่ะ เป็นคนตีนบวม ตีนสั่นแต่ตีนบวม คนอ้วนเนาะค่ะ <laughs> อ้วนก็ตีนบวม นั่นแหละ ก็ไปได้มา ก็ไปรับชุดมาแล้วเรียบร้อยค่ะ มื้ออื่นก็เข้าพิธีแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นจังเลย <laughs> ตื่นเต้นจังเลย จะต้องไปเฮ็ดผม ยังคิดบ่ออกเลยว่าสิเฮ็ดผมทรงใดเนี่ย ตอนแรกคิดว่าอยากสิตัดแบบซอยสั้นเลย มันก็เบิ่งแล้วมันก็บ่สิบ่เข้ากับเจ้าของเลย เพราะเจ้าของเป็นคนหน้าบานเนาะค่ะ อ้วนนำ หน้าบานนำ มีเหนียง เหนียงหลายพร้อม มื้อเช้านี่ก็ลองเซิร์ฟๆ ตกปลาเบิ่ง บ่ได้จักโต <laughs> ก็แดดออกจัดเลยพี่น้อง เรื่องค่าใช้จ่ายในการเช่าชุดเจ้าสาว แล้วก็จ่ายค่า คือค่าใช้จ่ายทั้งเบิดที่มาแต่งงานอยู่เมืองนอกนี่ เดี๋ยวจะมารวบรวมให้ฟังนะคะ ว่าจ่ายค่าหยังแหน่ จ่ายเท่าใด จะต้องเตรียมการจั่งใด เดี๋ยวให้มันเสร็จพิธีก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องมีจ่ายอีกนะคะ ต้องมีจ่ายอีก ไหนจะต้องทำผมแต่งหน้าอีก ก็บ่รู้ว่าจะต้องจ่ายเท่าใดเนาะ ก็ให้มันเสร็จก่อน ก็เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาสาธยายบรรยายให้ฟังนะคะ ว่า <laughs> จ่ายค่าอิหยังแหน่ จ่ายหลายอยู่ค่ะ จ่ายหลายอยู่ แล้วถามเรื่องว่ามาแต่งงานกับฝรั่งนี่ ทางครอบครัวว่าจั่งใด ค่าสินสอดได้เท่าใดนั้น เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหน้านะคะ ก็ ก็ต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็บุญวาสนามันบ่คือกันบางฝรั่งนี่ต้องบอกก่อนว่า วัฒนธรรมของมันทำนบธรรมเนียมของมันน่ะมันบ่มีดอกเด้อค่ะว่าที่จะต้องมาให้สินสอดพ่อแม่ผู้หญิงจั่งซี้น่ะ เออเพราะเขาคิดว่า ผู้ชายเกิดมาก็มีพ่อแม่ผู้หญิงเกิดมาก็มีพ่อแม่พอโตขึ้นมาแล้วมันก็โตไผโตมันแม่นบ่ล่ะการจะใช้ชีวิตคู่มีชีวิตคู่มันก็คือคนสองคนน่ะแต่งงานอยู่นำกันก็คือชีวิตของคนสองคนนะคะ พ่อแม่ ผู้หญิงเลี้ยงใหญ่มา ก็คือมันเป็นความรับผิดชอบของพ่อแม่อยู่แล้วที่เฮ็ดให้เด็กน้อยเกิดมาคนคนหนึ่งนะอันนี้พูดถึงวัฒนธรรมของฝรั่งนะคะค่ะนั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ความเท่าเทียมกันนะคะความเท่าเทียมกันเป็นที่หนึ่งนะคะอยู่นอร์เวย์นะความเท่าเทียมกันเป็นที่หนึ่งนะคะบ่มีดอกจ้ะสินสอดให้ผู้หญิงแต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงไทยที่ว่ามาได้ผัวฝรั่งเนี่ยฝรั่งบางคนเขาก็เข้าใจวัฒนธรรมของไทยว่าจะต้องให้สินสอดพ่อแม่จะต้องไปสู่ขอนู่นนี่นั่นค่ะบางคนเขาก็เข้าใจบางคนเขาก็บ่เข้าใจ <coughs> บางคนเขาก็ว่าฉันแต่งงานกับเธอฉันบ่ได้แต่งงานกับครอบครัวเธอเขาบางคนเขาก็ว่าแบบนี้นะคะนั่นแหละเขาก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังจะต้องให้เงินพ่อให้เงินแม่อีกทั้งๆที่ ผู้หญิงไทยมาอยู่เมืองนอกนี่ก็ต้องเฮ็ดงานส่งเงินให้ทางบ้านให้กลับเมืองไทยทุกเดือนอยู่แล้ว มาแต่งงานมาอยู่เมืองนอกเป็นหยังจะต้องให้สินสอดอีกจั่งซี้ก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ <coughs> ผู้หญิงไทยคนไหนที่จะพูดที่จะคุยที่จะอธิบาย ให้สามีฟังแบบไหนแล้วอธิบายไปแล้วเขาเข้าใจหรือว่าบ่เข้าใจอันนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะมันเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ ฝรั่งอะเพราะว่ามันคิดว่า มันมีเมียมันดูแลเมียมันเลี้ยงดูเมียมันก็พอแล้วจั่งซี้นะเออ นั่นแหละ ความ ครอบครัวทางผู้หญิงมันเป็นความรับผิดชอบ <coughs> ของผู้หญิงอะนึกออกบ่มันบ่แม่นความรับผิดชอบของเขาอะ นั่นแหละค่ะก็ต้องพูดคุยกันนะสำหรับของครัวไทยนอร์เวย์นี่ถามว่ามีสินสอดบ่ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง คลิปหน้านะคะเพราะว่ายังบ่บอกตอนนี้เพราะว่ามันยังบ่ทันถึงมื้อแต่งงานเนาะค่ะก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะมาสาธยายให้ฟังก็เนี่ยค่ะพูดถึงแบบโดยรวมนะคะโดยรวมฝรั่ง ธรรมเนียมเขากับธรรมเนียมไทยมันก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ก็หั้นมีผัวฝรั่งมีแฟนฝรั่งก็อธิบายให้เขาฟังเนาะ สำหรับผัวสำหรับสามีของครัวไทยเองนี่ ถือว่าก็ฝรั่งอะพี่น้องก็ฝรั่งเขาก็ดูแลแต่ ครัวไทยเนาะดูแลแต่หนูจั่งซี้นะคือเขาแต่งงานกับ เราเขาบ่ได้แต่งงานกับครอบครัวเราจั่งซี้คนในครอบครัวเรามันคือความรับผิดชอบของเราเองจั่งซี้นะแต่ก็มีแบบนิดๆหน่อยๆก็มีอยู่ค่ะก็มีอยู่ก็บ่ได้แบบว่าใจจืดใจดำบ่ยอมรับวัฒนธรรมไทยอิหยังประมาณนั้นนะคะนั่นแหละค่ะ ก็แต่ละคนก็แตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องอิหยังดอกค่ะบ่ต้องว่า บ่ต้องถึงกับ บ่ดูแลบ่ให้ค่าสินสอด เมียไทย ลูกหลานเขาน่ะเขายังบ่ให้เลยพี่น้องลูกหลานเขาน่ะ ขนาดหลานแฟนน่ะหลานแฟนหนูเองเนี่ยแหละมาโตก็แบบอายุประมาณ7 ปี8 ปีเนี่ย บางเงินเรื่องเงินเรื่องหยังเขาบ่ได้ให้กันดอกเดะเขาบ่ได้ให้ขนมจะซื้อหยังให้กินแต่ละทีนี่ ต้องขอ เด็กหลานเขาว่าต้องขอแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับที่เขาว่าจะให้หรือว่าบ่ให้คันเขาบ่ให้ก็บ่มีสิทธิ์ว่าเด็กน้อยบ่มีสิทธิ์ที่จะมาว่าที่จะมาอิหยังเพราะว่าเด็กน้อยเกิดมาเนี่ย เด็กฝรั่งเกิดมาเขามีเงินเดือนของเขานะคะบ่แม่นเงินเดือนจากพ่อแม่นะพ่อแม่บ่จำเป็นจะต้องให้เงินเด็กน้อยไปโรงเรียนให้เงินเด็กน้อยไปกินขนมบ่จำเป็นเพราะว่าเด็กน้อยต่างประเทศน่ะเด็กเอาประเทศนอร์เวย์ที่หนูอยู่นี่แหละเขามีเงินเดือนของเขาค่ะเขามีเงินเดือนของรัฐบาลให้เขาจนถึงอายุเท่าใดบ่รู้ถึงอายุเท่าใดบ่รู้ค่ะเขาจะมีเป็นบัตรเครดิตบัตรการ์ดนะ เขาจะมีเงินเดือนของเขา ทุกคนเลยค่ะทุกคนเลยที่ว่า เป็นเด็กน้อยฝรั่งอยู่ประเทศเขาเนี่ยเขาจะมีเงินเดือนของเขาพ่อแม่เขาบ่จำเป็นที่จะต้องมาให้เงินไปกินขนมให้นู่นให้นี่แล้วเขากิน ไปโรงเรียนก็ต้องห่อข้าวไปเหมือนห่อข้าวห่อกล่องข้าวไปกินโรงเรียนบ้านเราแหละพี่น้องแต่ว่าประเทศนี้ประเทศฝรั่งเขาจะเป็นขนมปังธรรมดาเป็นขนมปังแล้วก็ทาชีสแหน่ไข่โปะแหน่แล้วก็ปะห่อไปโรงเรียนแค่นั้นก็ห่อน้ำไปกินโรงเรียนโรงเรียนเขาบ่มีให้ นะคะ นั่นแหละค่ะ เขาบ่มีพ่อแม่เขาบ่ต้องมาเหนื่อยแบบว่า หาเงินส่ง ให้เรียนไปโรงเรียนจั่งซี้เขาแค่ดูแลแค่ภายในบ้านซื่อซื่อทางโรงเรียนเขาก็พอไปโรงเรียนโรงเรียนเขาก็จะจัดการเองนะทุกคนเขาก็มีเงินเดือนของเขาเองนะคะ นั่นแหละ มีถึงอายุเท่าใดก็บ่รู้คือกันค่ะแต่ว่ามีทุกคน พอใหญ่ขึ้นมาเรียนจบมา พูดถึงเรียนคันว่าเป็นเด็กน้อยอยู่ แบบว่ายังเรียนอยู่จั่งซี้ยังเรียนอยู่นี่ขึ้นรถฟรีนะคะรถเมล์รถบัสฟรีไปโรงเรียนไปไหนก็แล้วแต่เด็กน้อยขึ้นฟรีเด็กนักเรียนขึ้นฟรีค่ะ ขึ้นฟรีตลอด แล้วพอเรียนจบมาเฮ็ดงานได้ก็จ่ายภาษี จ่ายภาษีทุกคน จ่ายภาษีทุกคน 30% ของเงินเดือนที่ได้นะคะ คันว่าครัวไทยได้เฮ็ดงานนี่ก็ต้องจ่ายภาษี 30% คือกันค่ะ 30% คือกัน นั่นแหละ ถามว่าดีบ่จ่ายภาษีดี ดีนะ ดี เพราะว่ามันเป็นแนวการันตีให้เฮาในยามแก่เฒ่า ในยามที่เฮาเกษียณ มันจะมีเงินย้อนกลับมาให้เฮาเลี้ยงดูเฮาทุกเดือนทุกเดือนพี่น้อง นั่นแหละ ก็อยากได้จ่ายภาษีอย่างเดียวค่ะ มาอยู่เมืองนอกเนี่ย คุยกับแฟนแต่แรกๆ แล้วว่าจะมาอยู่ อยากมาอยู่เมืองนอก อยากมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก เพราะเงินอยู่เมืองนอกมันได้หลายกว่าอยู่เมืองไทยอยู่แล้ว มันได้หลาย เพราะเงินอยู่เมืองนอกในเดือนเดือนหนึ่งออกมานี่ มันสามารถเลี้ยงชีพเฮาได้ เลี้ยงครอบครัวเฮาได้ เลี้ยงตัวเฮาได้ เฮาสามารถจ่ายภาษีได้นู่นนี่นั่นได้ เก็บเงินเพื่ออนาคตได้นะคะ อันนี้คือความคิดของครัวไทยนะ ค่ะ และแล้วก็ หยังวะ ก็ตอนที่ว่าจะเข้าพิธี เข้าโบสถ์ เข้าพิธีแต่งงานเนี่ย ทางคอมมูเนะ หรือว่าเขตเทศบาลที่เขาจะดูแลเฮาในขั้นตอนการแต่งงาน คนที่จะมาถือตำราท่องบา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 ต่อหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวตอนเข้าโบสถ์นะพี่น้อง เขาก็จะส่งเป็นเอกสารกระดาษมาให้ว่าสิ่งที่เขาจะพูดในโบสถ์นะมีหยังแหน่ให้เฮาอ่านท่องจำ เขาก็จะถามว่า เขาก็จะถามผู้หญิงว่าต้องการผู้ชายคนนี้เป็นสามีนู่นนี่นั่นไหม เราจะต้องบอกว่าค่ะ หรือไม่ก็ yes หรือยาอะไรอะ ก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็สวมแหวน แล้วก็จูบ แล้วก็ไปเสร็จพิธีค่ะ เขาก่อนที่เฮาจะเข้าพิธีจริง เขาจะมีเอกสารส่งมาให้เฮาก่อน ให้เฮาอ่านท่องจำ ให้เฮาอ่านก่อนว่าสิ่งที่เขาจะพูดมีอิหยังแหน่จั่งซี้นะ ก็อ่านได้แล้วแหละ เปลี่ยนเป็นไทยแล้ว แต่ก็จำบ่ได้ดอกค่ะ ว่าเขียนอิหยังแหน่ <laughs> ก็จำบ่ได้ดอก เฮ้ย ถามว่าตื่นเต้นบ่ มันก็ ค่ะ แฟนขึ้นมาเบิ่งว่าเธอหายไปไสอะนะคะ แฟนขึ้นมาชวนไปตกปลาอีกแล้วพี่น้อง จะไปมื้อนี้จะไปเรือลำน้อยค่ะ ก็เดี๋ยวจะจบคลิปเอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะไปตกปลากับเรือลำน้อย แดดออกดีดีพี่น้อง อากาศดี ก็จะว่าจะไปตกปลากัน เบิ่งอากาศเถอะ เบิ่งแดด เห็นบ่ <laughs> เดี๋ยวจะไปเรือลำน้อยนะคะมื้อนี้เพราะเมื่อเช้านี้เอามอเตอร์เรือขึ้นแล้ว ก็จะไป เรือลำน้อยบ่รู้ว่ามื้อนี้สิได้ปลาอีกบ่หรือว่าสิแห้วเหมือนครั้งที่แล้วนี่ก็แห้วนะพี่น้อง <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อเนาะก่อยมื้ออื่นมื้อมาพูดคุยกันต่อมื้ออื่นก็ แต่งงานอีหยังเสร็จแล้วกินคงกินข้าวกับครอบครัวเสร็จแล้วก็จะกลับมาบ้านนะคะบ่มีงานลงงานเลี้ยงอิหยังดอก เดี๋ยวจะมา เล่าให้ฟังว่าเป็นจั่งใดแล้วก็ราคาที่จ่ายไปในการแต่งงานครั้งนี้จ่ายไปเท่าใดนะคะยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครัวไทยนอร์เวย์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย